สวัสดีค่ะ นินิวอนุธิดาสารธนาค่ะ รับบทเป็นอีผันค่ะ อันนี้ต้องพูดคำว่าอีเลย เพราะว่าในเรื่องก็คือร้ายร้ายมากๆ เพราะว่าจะทำการแย่งชิงผู้ชายกัน แล้วก็มันมีอะไรที่ตอนสุดท้ายนี่คือพลิกผันด้วย น่ากลัวมากๆ อยากให้ดูสนุกค่ะ
character อีผันเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ character ของหนูก็จะเป็นแบบ feel ร้าย แต่ว่าก็มีความน่าสงสาร เพราะว่าเราเป็นเด็กที่บ้านของพี่ผาดอะเก็บมาเลี้ยง เพราะว่าพ่อแม่ของเราติดหนี้เขาเอามาขัดดอกโอ้โหน่าสงสาร แต่ว่าในเรื่องก็คือน่าสงสารด้วยร้ายด้วยก็ค่อนข้างยากค่ะ
ประทับใจซีนไหนเป็นพิเศษไหม
ประทับใจซีนไหนก็จะเป็นฉากที่ถูกข่มขืนอุ้ยแอบ spoil อีกแล้ว ก็ความร้ายของเราก็เลยทำให้เราโดน เวรกรรมตามสนองค่ะ ก็อาจจะมีคอตกอแล้วก็ข่มขืนด้วย ฉากนี้คือสุดๆเลยชอบค่ะ
อยากฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมไหม
ค่ะ ก็เป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์วายมีหลายรสชาติจริง ๆนะคะ แล้วก็ผู้กำกับตั้งใจทำจริง ๆ แล้วก็พี่ชายคือตั้งใจทำจริง ๆ อยากให้ทุกคนดูค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจทำกันจริง ๆ แล้วก็มีหลายมุมมองนะคะ อยากให้ดูค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือ go inter แล้วด้วยค่ะ